ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับในรอบสัปดาห์นี้การเงินของท่านหาเงินเก่งหมุนเงินคล่อง มีโอกาสได้รับเครดิตสินเชื่อ กับธนาคารนะครับ การงานของท่านมีโอกาสดีในเรื่องของโปรเจกต์ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมและแก้ไขปัญหานะครับความรักคนโสด ท่านจะมีคนเข้ามาให้ความสำคัญลองเปิดใจดูนะครับ สุขภาพระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูก หัวเข่า หากมีความผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์อย่างเร่งด่วนเลยครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์พิสิทธิ์ ศิษย์โหรฟันธงนะครับ พยากรณ์รายสัปดาห์นะครับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาเจอกันสัปดาห์ละครั้งนะครับสำหรับการพยากรณ์รายสัปดาห์นะครับ เริ่มกันที่การเงินนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้นะครับท่านจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือมีเครดิตนะครับที่ดีนะครับกับธนาคารนะครับติดต่อเจรจาเรื่องของสินเชื่อกับธนาคารนะครับอีกทั้งในรอบสัปดาห์นี้ยังมีความสามารถในการที่จะหมุนเงินนะครับ มีรายได้เข้ามาจากอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบสัปดาห์นี้ถ้าท่านยังมุ่งมั่นมีเป้าหมายในการซื้อขายนะครับขอให้ตั้งใจลุกลุยอย่างเต็มที่นะครับแต่ยังต้องมีนะครับในเรื่องของการที่จะระมัดระวังค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวนะครับวางแผนนะครับรับมือกับรายจ่ายฉุกเฉินนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านสามารถผ่านวิกฤตในเรื่องของการเงินไปได้ครับในรอบสัปดาห์นี้ การงานนะครับสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีบางท่านนะครับได้รับ มอบหมายนะครับเรื่องของโปรเจกต์งานใหม่ๆนะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆนะครับมีโอกาสที่จะแสดงผลงานนะครับหรือบางท่านนะครับก็อาจจะได้มาปัดฝุ่นนะครับหรือทบทวนแก้ไข งานเดิมๆโปรเจกต์เก่าๆที่ทำไว้ค้างๆนะครับซึ่งก็มีความกดดันนะครับแล้วก็อาจจะต้องคิดมากนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่ในช่วงจังหวะนี้นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ส่งเสริมหรือเข้ามาเป็น backup ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของงานนะครับทำให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือผ่านอุปสรรคในรอบสัปดาห์นี้ไปได้เช่นเดียวกันครับ เสริมมงคลนะครับควรบูชาเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์นะครับและทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีรุ่นสมปรารถนานะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จและเป็นมงคลในเรื่องของการเจรจาการติดต่อการทำงานนะครับให้มีความราบรื่นและประสบความสำเร็จครับ ความรักนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวหรือคนรักนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับคนรักของท่านนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับคอยสนับสนุนและก็คอยดูแลอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นในรอบสัปดาห์นี้ทั้งท่านและคนรักควรที่จะเอาใจใส่ดูแลกันซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนโสดนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับท่านจะมีคนเข้ามาให้ความสำคัญนะครับเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ควรเปิดโอกาสนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีคนที่รู้ใจนะครับให้โอกาสได้พูดคุยศึกษากันดูครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ สุขภาพนะครับสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับควรจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของโรคกระดูกและฟันนะครับหรือท่านที่มีอาการปวดตามข้อนะครับตามเข่าหรือข้อต่อต่างๆนะครับหากมีความผิดปกตินะครับ ควรไปพบหมอหรือปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้รับการรักษา อย่างถูกต้องและทันท่วงทีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับคำทำนายกับกลุ่มของพวกเรานะครับโหราสิทธิ์ฟันธงในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ